อาการแพ้ท้อง ไม่ว่าใครก็ต้องเจอ แม่ท้องที่กำลังเจอกับปัญหานี้อยู่ มาดูกันว่าอาการนี้มีกี่แบบค่ะ แต่ก่อนจะไปดูแวะกดไลค์ตรงนี้เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ ใครที่กดไลค์ขอให้แม่ท้องคลอดง่าย คลอดไว ไม่เจ็บ ไม่จนนะคะ เชื่อว่าแม่ท้องหลายคนต้องเคยมีประสบการณ์แพ้ท้องที่แตกต่างกันออกไปค่ะ อาการแพ้ท้องมักจะเกิดขึ้นช่วงเช้าเมื่อตื่นขึ้นมาค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นอาการคลื่นไส้อาเจียน ซึ่งความหนักเบาแบ่งด้วยกันได้สามระดับค่ะ ระดับที่หนึ่ง แพ้ท้องเล็กน้อย แม่ท้องจะมีอาการคลื่นไส้และเวียนศีรษะเล็กน้อย สามารถรับประทานอาหารได้แต่ได้น้อยค่ะกรณีนี้เพียงแค่ทานอาหารที่อร่อยถูกปากแม่ท้อง และดีต่อสุขภาพ ก็สามารถผ่านวิกฤตนี้ไปได้ค่ะ ระดับที่สอง แพ้ท้องปานกลาง แม่ท้องจะมีอาการอาเจียนในบางครั้ง และไม่สามารถรับประทานอาหารได้ในบางช่วงค่ะ ปัสสาวะมีสีเหลืองเข้มเนื่องจากขาดน้ำ ซึ่งอาจต้องพบแพทย์เพื่อรับน้ำเกลือและกลูโคสเพิ่ม อีกทั้งรับวิธีการทานอาหารที่ถูกต้องค่ะ ระดับที่สาม แพ้ท้องอย่างรุนแรง แม่ท้องจะมีอาการอาเจียนอย่างหนักและไม่สามารถรับประทานอาหารได้เลยค่ะ น้ำหนักลด ร่างกายทรุดโทรม ซึ่งหากแม่ท้องมีอาการตามนี้ ต้องรีบพบแพทย์ทันทีนะคะ อาการแพ้ท้องมีอาการอย่างไร หนึ่ง รู้สึกคลื่นไส้อาเจียน แม่ท้องจะมีอาการเวียนหัวและอาการอึดอัดแน่นท้อง แน่นหน้าอก จนทำให้มีอาการอาเจียนในบางครั้งคราวค่ะ สอง ความชอบในการกินเปลี่ยนไป การกินของแม่ท้องเปลี่ยนไป เช่น จู่ๆอยากทานเปรี้ยว ซึ่งปกติไม่ใช่คนทานเปรี้ยว หรืออยากทานของที่ไม่เคยทานค่ะ สาม ไวต่อกลิ่น เนื่องจากระบบประสาทมีความไวมากกว่าปกติค่ะ จึงทำให้ได้กลิ่นที่ผิดเพี้ยนไปค่ะ ทำให้แม่ท้องได้กลิ่นเหม็นกับกลิ่นบางอย่างค่ะ สี่ ร่างกายอ่อนล้า ความอ่อนล้า ร่างกายอ่อนเพลีย มีผลจากการที่ไม่ได้รับประทานอาหารที่ปกติค่ะ จึงทำให้ร่างกายมีแรงน้อย และอ่อนเพลียอยู่ตลอดเวลาค่ะ ในช่วงเริ่มตั้งครรภ์จะพบอาการแพ้ท้อง และอาจไม่ได้เกิดขึ้นกับแม่ท้องทุกคนเสมอไปค่ะ หากมีอาการอยู่ในระดับปานกลางไปจนถึงระดับรุนแรง แนะนำให้ปรึกษาแพทย์เพื่อรับการรักษาและเรียนรู้วิธีการทานอาหารที่ถูกต้องนะคะ แม่เฝ้ารอเจอหน้าลูกในทุกวินาทีที่อุ้มท้อง
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย